พ่อ ผมมาแล้วครับ ทำอะไรอยู่เหรอ ไอ้ลูกไม่เอาไหนที่ทิ้งพ่อแม่หลังจากได้ตำแหน่งประธานบริษัทโผล่หัวมาแล้วเหรอเนี่ย หายหัวไปไหนไม่กลับบ้านกลับช่องมาตั้งหนึ่งเดือนอะ ทำไมต้องหมดทันทีที่เห็นหน้าผมด้วยเนี่ย ไม่ได้กลับมาเพราะงานยุ่งไงล่ะครับ งานยุ่ง งั้นแสดงว่าพี่สาวของแกว่างมากเลยนะ ถึงมาหาพ่อแม่ได้ทุกอาทิตย์แบบนั้น เจ้าลูกคนนี้ อุตส่าห์คลอดออกมาครบสามสิบสองแบบนี้ ยังไม่รู้จักสำนึกบุญคุณกันซะบ้าง คนที่ลำบากคลอดผมออกมา คือแม่ต่างหาก ส่วนพ่อ แค่ทำไปตามอารมณ์เท่านั้นแหละ เปียกหมดเลยแฮะ จากกวนประสาทเพราะหวังให้พ่อของแกตายไปไวๆสินะ ก็ได้ งานที่บริษัทโอเคหรือเปล่า ก็เรื่อยๆครับ อย่าทำตัวเรื่อยเปื่อยสิ ตั้งใจทำงานซะบ้าง เอาพี่สาวแกเป็นแบบอย่าง ขี้บ่น นี่ทำไมไม่ตอบ ใส่เสื้อซะสิ โอ๊ย เข้าใจแล้วครับพ่อ ฮะ มาแอบอู้ในเวลางานงั้นเหรอ ทั้งใจกล้าจริงๆ อยู่แผนกไหนเนี่ย ดูเด็กจังเลยแฮะ สีหน้า นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เออฮะผม คือว่าขอโทษครับท่านประธาน ไม่เป็นไรครับ ห่วงร่างกายของคุณก่อนดีกว่า ค่ะ ขอโทษนะครับ อยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อุตส่าห์เลือกที่ไม่มีคนแล้วแท้ๆ ไม่ได้การละ วันนี้ต้องกินพลังชีวิตให้ได้ เออ ท่านประธาน แก้ไขเนื้อหาที่ผมแจ้งไปเมื่อครั้งก่อนหรือยังครับ อ๋อ จริงๆก็ไม่ต้องรีบหรอกนะครับ แต่กลัวว่าคุณจะลืมน่ะ พอดีว่ามีบางช่วงที่คุณต้องใส่ใจ เพราะคิดว่ามันไม่สำคัญด้วย รอบตัวเรามีแต่พวกขี้บ่นหรอเนี่ย อ่ะ แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ แค่ใส่ใจกว่านี้อีกนิด พนักงานคนนั้นคือใครหรอครับ ครับ อ๋อ หมายถึงผู้ช่วยคิมโดยุน แผนกการตลาดเหรอครับ เขาเป็นคนเงียบๆ แล้วก็ทำงานดีเลยนะครับ ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งเริ่มตำแหน่งเมื่อไม่นานมานี้ ได้คะแนนประเมินดีมากเลยนะครับ ผู้ช่วยเขาทำงานมานานเท่าไหร่แล้วครับ สักประมาณสี่ปีได้แล้วครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ เปล่าครับ คุยที่ค้างไว้ต่อเถอะ ครับท่านประธาน ไม่ใช่อะไรนะครับ ข้อมูลที่รายงานไปเมื่อวานนี้ ท่านประธาน ท่านประธานครับหึอืม ท่านประธาน ขอโทษนะครับ แต่ช่วยใส่ใจฟังหน่อย ท่านประธาน ขอโทษนะครับ แต่ช่วยตั้งใจฟังหน่อย วันนี้ดูปกติดีแฮะ เมื่อคืนนอนหลับสบายดีใช่ไหมครับ อุ๊บ <laughs> ทะท่านประธาน ค่ะ ขอโทษที่เมื่อวานเสียมารยาทนะครับ ช่างเถอะครับ ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอก แต่ว่าไปท่าทางอ่อนเพลียแบบนั้น จะทำงานไหวหรอครับ เห็นแบบนี้แรงผมเยอะ เยอะ ปะ เปล่าครับ ผมจะพยายามดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ จะรอดูเลยนะครับ อ่า โดนเพ่งเล็งจนได้ อึก อะไรเนี่ย คุณคิมโดยุน จะทำอะไรครับ นี่อะไร หาง แมว เฮือก ฝัน อะไรเนี่ย ท่านประธานเรียกผมเหรอครับ มาแล้วเหรอครับ อ่ะ ท่านประธาน เฮ้ย อืม ฮึบ เออ มีเรื่องอะไรเหรอครับ แมว ครับ แมว อ่ะ ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องสนใจหรอก พอดีผมเรียกคุณมาพิสูจน์อะไรบางอย่างนะครับ ตอนนี้คุณออกไปได้แล้วครับ ครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ ว่าแต่ผมของคุณไปตัดให้มันสั้นหน่อย ไม่ดีกว่าหรอครับ พอดีมันดูน่าอึดอัดนะ อ๋อ ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไว้เดี๋ยวผมไปตัดก็แล้วกัน ครับ กลับไปทำงานเถอะครับ อากาศร้อนขึ้นแฮะ หาอะไรดื่มดีไหม ยินดีต้อนรับค่ะ กิจกรรมเปิดฝาลุ้นโชค ช่วงนี้มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย คิดเงินด้วยครับ ค่ะ พอดี กิจกรรมแบบนี้ ก็เกิดอยากจะซื้อขึ้นมาเลย ถึงจะแห้วทุกครั้งก็เถอะ ยินดีต้อนรับค่ะ อ้าว ไม่ต้องซื้อให้เยอะขนาดนี้ก็ได้แท้ๆขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เองครับ เออ ท่านประธานก็เอาไปดื่มสักขวดสิครับ อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นแล้วด้วย กำลังจะกลับบ้านเหรอครับ ครับ ต้องไปขึ้นรถเมล์ข้างหน้านั้นน่ะ ช่วงนี้เจอกับเขาบ่อยจังเลยแฮะ รถเมล์ครับ พอดีบ้านของผมค่อนข้างไกลจากบริษัทนะครับ งั้น โอ้ ได้ฟรีอีกหนึ่งขวดครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ น่าทึ่งจริงๆ <laughs> อ่า ยินดีด้วยครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับท่านประธาน จะเอานี่ไปแลกด้วยน่ะ ครับ ไว้เจอกันที่บริษัทพรุ่งนี้นะครับ ซื้อมาทำไมเป็นกล่องๆ เออ งั้นวันนี้ต้องทำให้เสร็จหมดสินะคะ ถึงจะไม่อยากทำโอทีก็เถอะ ใช่ครับ ครับ คุณคิมโดยุนมาคุยกับผมหน่อยสิครับ อ่ะ ท่านประธาน เปิดฝาสิครับ ครับ ผมบอกให้เปิดฝามันครับ ครับ ก็ได้ ถ้าเจ้านายสั่งให้เปิดก็ต้องเปิดสินะ ทำไมเปอร์เซ็นต์มันถึงเป็นศูนย์แบบนี้ ขนาดเปิดฝาขวดตั้งสี่กล่องยังไม่ได้สักฝา แต่คุณโดยุนกลับเปิดเจอ ในครั้งเดียวแบบนั้น โชคดีจริงๆนะครับ เขาเป็นแบบนี้เพราะกิจกรรมลุ้นโชคงั้นเหรอ <laughs> นั่นสิครับ เจ็บมือหรือเปล่าครับ รู้สึกผิดจัง งั้น เดี๋ยวเย็นนี้ ผมเลี้ยงข้าวคุณ ก็แล้วกันนะครับ อ่า ขอโทษนะครับท่านประธาน พอดีวันนี้ ยังเหลืออีกเยอะเลย น่าจะต้องอยู่ทำงานจนดึกนะครับ งั้นเหรอ อืม เข้าใจแล้วครับ ไว้ค่อยเลี้ยงข้าวครั้งหน้าก็ได้ เอาเครื่องดื่มพวกนี้ไปให้สมาชิกในทีมดื่มเถอะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> หมดนี่เลยเหรอ เฮือก แย่แล้วก็จะถึงรถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วนะคะ ฮะ ทำไงดีล่ะครับ งั้นทั้งสองคนกลับไปก่อนเถอะครับ บ้านอยู่ทางเดียวกันนี่นะ เดี๋ยวผมนั่งรถเมล์กลับครับ จะไม่เป็นไรจริงๆหรอคะ รู้สึกผิดจัง งั้นให้พวกเราเก็บขยะทิ้งแทนนะครับ ไม่เป็นไรครับ พวกคุณรีบไปกันเถอะ โห เดี๋ยวไม่ทันรถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับ ขอโทษจริงๆนะคะ ผู้ช่วยคิม ปีหน้าคงต้องออกรถใหม่จริงๆซะแล้ว กลับดีๆนะครับ รีบทำให้เสร็จดีกว่า ส่วนของพวกนี้ไว้ค่อยเก็บทีหลัง เห็นบอกว่าจะอยู่ดึก โชคดีที่ได้เจอแฮะ ดื่มไปเยอะเลย ชอบกาแฟงั้นเหรอ ไว้ส่งเขาที่บ้านดีกว่า หรือไม่ส่งดี ช่างเถอะ เขาคงกลับได้ ไม่ใช่เด็กสิบขวบสักหน่อย หืม เอามาแหนบไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครจะไปชอบอะไรเด็กๆแบบนี้ นายท่านในคืนนี้คือคุณยังไงล่ะ สวัสดีครับนายท่าน นี่ก็บ้านผมนี่ อะไรของคุณเนี่ย ผมคือผู้ทำความสะอาดที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ และจะมารับรางวัลจากนายท่านสำหรับการทำงานหนัก ที่ผ่านมานานครับ แต่ไม่เห็นจะทำความสะอาดตรงไหนเลยนะ ครับ พูดแบบนั้นได้ยังไง คุณเข้ามาในนี้ได้ยังไงครับ คุณเข้ามาในนี้ได้ยังไงครับ แล้วทำไมถึงอยู่ในสภาพนี้ อย่างที่บอกไปผมมารับรางวัลตอบแทนจากการใช้แรงงาน อ่ะ เลิกพูดเรื่องไร้สาระแล้วออกไปซะ ตั้งแต่ตอนที่ผมยังพูดดีๆอยู่เถอะนะครับ อ่ะ เลิกพูดเรื่องไร้สาระแล้วรีบออกไปซะ ตั้งแต่ตอนที่ผมพูดดีๆอยู่เถอะครับ อ่ะ ไม่ได้นะครับ ผมกลับไปทั้งแบบนี้ไม่ได้หรอกนะครับ ผมต้องการรางวัลตอบแทนที่เหมาะสม คุณต้องการอะไรกันแน่ ถ้ายังพูดอะไรไร้สาระ ผมจะโยนคุณออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย เอาแต่พูดเรื่องอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อ่ะ คือว่า คือว่า ถ้านายท่านยอมนอนกับผมแล้วก็ ตอนนี้คุณน่าจะกำลังป่วยนะครับ กลับไปพักผ่อนที่บ้านเถอะ บอบบางขนาดนี้ไม่นะ ได้โปรดเถอะครับนายท่าน ถ้าผมกลับไปอย่างนี้ ผมต้องถูกท่านแห่งยมทูตทำความสะอาด ดูเอาแน่ๆ <laughs> นี่มัน นี่มันคอสเพลย์อะไรของคุณเนี่ย ได้โปรดเถอะครับ นะครับ เฮ้ย เข้าใจแล้วครับ แต่ถ้าผมไม่มีอารมณ์ คุณต้องกลับไปโดยดีนะครับ แถมตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์ทำเรื่องแบบนั้นด้วย เออไปกับเขาก่อนก็แล้วกัน แต่แอดจะเล่าให้ฟังนะคะ อืม ก็นั้นแหละค่ะ น้องก็ได้กินไอติมเนาะคือแบบไอติมมันแข็งเร็วมากบอกเลย คือแบบ นั่นแหละ บ้าเฮ้ย เฮ้ย นี่เรากำลังทำบ้าอะไรอยู่กันเนี่ย งั้นใส่เข้ามาเลยนะครับนายท่าน งั้นก็ควรพอได้แล้วนะครับ ดูก็รู้มันเข้าไปไม่ได้ ค่ะ เข้าได้สิครับ แค่กัดตำแหน่งผิดเท่านั้นเอง นี่ คุณคิมโดยุน เลิกดันทุรัง และต่อไปก็คือแบบออกกำลังกายกันอย่างหนักอย่างหน่วมเลยนะ บอกเลย ไปหาชุดแบบนี้มาจากที่ไหนหรอครับ หาจากที่ไหนงั้นเหรอ มันเป็นชุดยูนิฟอร์มของผมเองครับ ยังไม่รู้จักคอนเซปต์นั้นอีกหรอครับเนี่ย บอกมาสิครับเร็วเข้า อะมาโมรักซอง ชื่อคุณคุณฮะ ฮิมามีสมาธิกับผมหน่อยสินายท่าน รู้สึกผิดเลยนะครับเนี่ย ที่แดนไม่รู้ว่าในตัวคุณ มันอ่อนถึงขนาดนี้ พวกเขาก็ได้ออกกำลังกายคือแบบจุกๆเลย ทำไมถึงเอาแต่ฝันแบบนี้อยู่เรื่อยเลย หรือเพราะอัดอั้นมานาน เพราะงานยุ่งมากเกินไปงั้นเหรอ ช่วงนี้ไม่มีเวลาให้เจอใครเลยหืมท่านประธาน ทำไมท่าทางถึงเป็นแบบนั้น คงบ้าไปแล้วจริงๆ ฝันแบบนั้นเนี่ยนะ เออ ท่านประธานครับ อะ อะไรครับ ไม่เห็นหรอว่าผมกำลังยุ่งอยู่ ความทรงจำของเมื่อคืน ที่หลั่งไหลเข้ามา เออ ขอโทษครับ ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังยุ่งอยู่ อึก บ้าเอ้ย งานที่ว่ายุ่งเพิ่งจะเสร็จไปเมื่อกี้ครับ ค่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ แค่เห็นคุณกำลังเอาหัวโขกกำแพงอยู่ ผมเลยเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เอาหัวโขกกำแพงงั้นเหรอครับ ผมไม่ได้เอาหัวโขกกำแพงจริงๆสักหน่อย มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่มีเรื่องอะไรเลย แต่ดูมีอะไรมากเลยนะ ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสิครับ คุณคิมโดยุน พอจะมีเวลาสักครู่ไหมครับ เก็บแค่แผ่นที่สะอาดนะครับ เดี๋ยวมือเลอะ ครับ จู่ๆลากเรามาทำอะไรเนี่ย ให้มาเก็บใบปลิวพวกนี้เนี่ยนะ แปลกคนจริงๆ มีก้นบุหรี่ด้วย อยู่ในเขตปลอดบุหรี่แท้ๆ หยิบของแบบนั้นขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย ผมบอกให้เก็บแค่ใบปลิว ใบปลิวเท่านั้นนะครับ ก็คุณบอกให้ผมเก็บขยะ ผมบอกให้มาเก็บใบปลิว ไม่ได้บอกให้มาทำความสะอาดสักหน่อย ต่อให้เป็นคนซื่อยังไง ก็ต้องรู้จักดูแลสถานการณ์ด้วยสิครับ ครับ บ่นกันทำไมเนี่ย พอแค่นี้เถอะครับ ขึ้นไปเอาของพวกนั้นไปทิ้งแล้วก็ล้างมือด้วยนะครับ ครับ เย็นนี้ว่างหรือเปล่าครับ ถ้าคุณโอเค ผมอยากจะเลี้ยงข้าวมื้อเย็น ตามที่สัญญาคุณไว้ อึก อ่า ขอโทษนะครับท่านประธาน พอดีวันนี้ผมมีนัดแล้วนะครับ ไว้ครั้งหน้า ถ้าคุณนัดมา ผมจะหาเวลาว่างมาให้ได้เลยครับ ผู้ช่วยคิมนี่คิวทองจริงๆเลยนะครับ มีสิบร่างคงไม่พอสินะ งอนกันแล้ว ทำอะไรอยู่ครับ ทำไมไม่ตามมา ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ประตูยังปิด เออ นั่นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรหรอครับ น่าจะเกี่ยวกับชุดคอสเพลย์ครับ ชุดคอสเพลย์ออกงานต่างๆ ท่านประธานสนใจอะไรพวกนี้ด้วยหรอครับ ทำไมถึงให้ผมมาเก็บมันแบบนี้ เฮ้อ สนใจงั้นเหรอ ให้ตายเถอะ ผมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สักหน่อย แล้วคุณคิมโดยูล่ะครับ ชอบอะไรพวกนี้หรือเปล่า ครับ ไม่ครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรพวกนี้ มันค่อนข้างเหมือนกับพวกโรคจิตนี่ครับ ประตูกำลังเปิด ท่านประธาน โรคจิต เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ โง่หรือเปล่าเนี่ย หลังจากพวกนั้นฉันก็เอาแต่ฝันแบบนั้นอยู่เรื่อย ฝันเห็นเขาใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียว ใส่ชุดกระต่ายที่ดูแปลกประหลาด บางทีก็มีสองคน จินตนาการของนายมันล้ำเลิศขนาดนี้เลยเหรอ ไหนบอกว่าเป็นพวกนอนหลับแล้วไม่ฝันไง แถมเซนส์ทางแถมเซนส์ทั้งด้านศิลปะก็เป็นศูนย์อีก เพราะงั้นฉันเลยบอกว่ามันแปลกไง ทำไมต้องฝันเห็นคิมโดยุนอยู่ในสภาพแบบนั้นด้วย ถ้าพูดตามตรงเก็บลูกน้องเอาไปฝันแบบนั้น มันก็ไม่ปกติหรอก แต่ก็แปลกจริงๆ นายไม่ใช่คนที่จะมาเพ้อแบบนี้ เพราะฝันแบบนั้นแค่ไม่กี่ครั้ง หรือว่านายสนใจพนักงานคนนั้น ว่าไงนะ คนที่จืดชืดแล้วก็ดูไม่เคยมีแฟนแบบนั้นเนี่ยนะ ไม่หรอกนะ ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ก็อยากรู้จริงๆ ตอนอยู่ในฝันเขาตัวเล็กจนฉันกอดเขาได้จมอกเลย ตอนฉันบอกว่าจะเลี้ยงข้าว เขาก็อ้างนู่นอ้างนี่ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงออกไป เจ้าตัวเล็กนั่นกำลังเห็นฉันเป็นของเล่นสินะ แต่แบบนั้นมันก็น่ารักดีดูหัวปับหัวปั๊มสินะ นายเมาแล้วนะสิ เรียกผู้ช่วยมาขับรถให้เถอะ ผู้ช่วยจะเรียกคิมโดยุนมาทำไม เดี๋ยวนะ ฉันขอจัดระเบียบความคิดก่อน หงุดหงิดชะมัด ผมจะออกรถแล้วนะครับคุณลูกค้า จอดก่อนครับ ครับ เฮ้อ นั่นอะไรน่ะ ผู้ช่วยคิม ท่านประธานเรียกหานะคะ ท่านประธานเรียกเหรอครับ ทำไมเหรอ ไม่รู้สิคะ แต่เขาดูอารมณ์ไม่ดีมากเลยนะ มีเรื่องอะไรนะ หรือว่าจะให้เราไปทำความสะอาดลานจอดรถอีก สวัสดีครับท่านประธาน เออ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ฮึ ตามมาสิครับ เป็นอะไรอีกเนี่ย ไม่มีมือไม่มีเท้าหรือไง ไม่ใช่งานของเราแท้ๆ มาใช้กันทำไมเนี่ย ท่านประธานทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ครับ เก่งนั่นเนี่ย ใครจะไปรู้ความคิดของเจ้ามนุษย์คนนี้ได้ รีบทำให้เสร็จๆดีกว่า คุณคิมโดยุนมีแฟนหรือเปล่าครับ แฟนเหรอครับ จู่ๆถามแบบนั้นทำไม เฮ้ย มีหรือไม่มีครับ อ๋อ ไม่มีครับ ไม่มีงั้นเหรอ แล้วผู้ชายที่กลับด้วยเมื่อวานเป็นใครล่ะครับ ผู้ชายเหรอ ใคร อ๋อ คนนั้นน่ะเหรอ เมื่อวานตอนผมกลับบ้านเขามาชวนคุย แล้วถามว่าสนใจไปฟิตเนสหรือเปล่าน่ะ ว่าแต่คุณรู้ได้ยังไงครับ พอดีบังเอิญเห็นนั่งรถผ่านนะครับ ผมมีนัดแถวนั้น งี้นี่เอง ว่าแต่ปกติผู้ชายอยู่ด้วยกัน จะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกันด้วยงั้นเหรอ ช่างเถอะรีบทำงานให้เสร็จๆดีกว่า ไม่มีแฟนสินะ <laughs> เย็นนี้ทำตัวให้ว่างด้วยนะครับ ฮึ เมื่อวานคุณสัญญาแล้วนี่ครับ ว่าจะหาเวลาว่างให้ได้ ตอนนั้นแค่พูดไปเฉยๆแท้ๆ ครับ ได้สิครับท่านประธาน เดี๋ยวช่วงเย็นผมจะทำให้ว่าง เข้าไว้ครับ หลายวันก่อนฉันฝันถึงคุณซออุนแผนกธุรกิจด้วย หลังจากนั้นฉันก็เอาแต่นึกถึงเขาตลอดเลยน่ะ ทำไมล่ะ ฝันว่าอะไร ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่นึกถึงบ่อยๆน่ะ เพราะงั้นช่วงนี้เราถึงเอาแต่นึกถึงเขางั้นเหรอ จริงสิ ฉันก็เคยฝันถึงดาราคนหนึ่งนะ หลังจากนั้นฉันก็กลายเป็นแฟนคลับเขาเลย ใช่ไหมล่ะ เลยเอาแต่นึกถึงตลอดเลย จะว่าไปครั้งก่อน ท่านประธาน เฮือก มาทำอะไรอยู่ที่นี่เวลางานครับ มัวแต่คุยกันอยู่ได้ รีบไปทำงานได้แล้วครับ เออ ค่ะ เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้สิ ช่วงนี้เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ คุณผู้ช่วยคีมานี้หน่อยสิคะ ท่านประธานว่ายังไงบ้างคะ โดนไล่ออกหรือเปล่า จะลาออกหรือเปล่าคะ ครับ พูดเรื่องอะไรกันเหรอครับ ฮึผมรู้เรื่องหมดแล้วนะครับ ว่าท่านประธานเอาแต่กลั่นแกล้งผู้ช่วยคิม ครับ ท่านประธานนะเหรอ เดี๋ยวนะ ผู้ช่วยคิมไม่มีไหวพริบ เลยแบบนี้เลื่อนตำแหน่งมาได้ยังไงเนี่ย ชัดเจนจะตายไปค่ะ ที่เรียกไปพบวันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้ว ที่เรียกไปพบวันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้ว แถมยังมีเรื่องที่ต้องเปิดฝาขวดวิตามิน ให้เขาตั้งสี่กล่องแบบนี้อีก แล้วก็เรื่องที่ลานจอดรถด้วย ลานจอดรถ ก็เขาสั่งให้คุณไปทำความสะอาดนี่คะ ทำความสะอาดลานจอดรถ ทั้งๆที่มีพนักงานทำความสะอาดต่างหากแท้ๆรู้ได้ยังไงเหรอครับ ฉันบังเอิญเห็นที่ลานจอดรถนะคะ พอดีติดรถกลับบ้านกับหัวหน้าชา ผู้ช่วยคิมดูไม่ออกเลยเหรอคะ เขาแสดงออกซะขนาดนั้น แค่คิดว่าโดนเขาเพ่งเล็งเท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่นึกถึงว่าจะไม่ชอบผมถึงขนาดนี้ ปกติเขาก็เป็นคนดุอยู่แล้วนะครับ เขาน่าจะไม่ชอบพนักงานในบริษัทนั่นแหละ จริงสิ ก่อนหน้านี้เขาก็ฉีกหน้า หัวหน้าลีที่ทางเดินด้วยนะคะ ตรงนั้นคนเยอะมากเลยล่ะ คิดว่าเป็นลูกชายของประธานใหญ่ และจะทำอะไรได้ทุกอย่างเหรอ ผะผู้ช่วยยู เดี๋ยวใครก็เข้ามาได้ยินเข้าหรอกครับ ก็ให้ได้ยินไปสิ เฮ้ย จริงๆเย็นนี้ผมมีนัดไปกินข้าวกับท่านประธานนะครับ เฮ้ เฮ้ย ค่ะ คะ ไปทำไม ไม่รู้สิครับ เขาบอกจะเลี้ยงน่ะ เขามีแผนอะไรเนี่ย ท่านประธานไม่มีทางเลี้ยงข้าวเฉยๆกันแน่ ภาพลักษณ์ของท่านประธานแย่ขนาดนั้นเลยสินะ ถึงจะไม่รู้ว่าทำไม แต่คงไม่มีทางเลือกหรอกครับ น่าจะแค่กินข้าวมื้อหนึ่งเท่านั้น โอ้ จริงด้วยค่ะ ไม่มีเรื่องอะไรหรอกมั้ง ไม่ใช่ที่บริษัทด้วย หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ต่อไปคงต้องลำบากน่าดูเลยสินะ มาแล้ว มีอาหารที่ชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ อย่างพวกของทะเลพวกเนื้อ ผมกินได้หมดเลยครับ แต่เมื่อกี้เพิ่งกินของว่างมาเลยไม่ค่อยหิวน่ะ กินตอนนี้คงท้องอืดแน่นอน หรอครับ งั้นไปดื่มเหล้ากันเถอะ เหล้าเหรอครับ ครับ หรือว่าดื่มเหล้าไม่ได้หรอครับ เปล่าครับ ผมดื่มได้ แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว